ฝูงชนทั้งวัดเห็นกับตาพระถูกลากลงจากลานกลางฝนแต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นกลับทำให้ทุกคนคุกเข่าด้วยความกลัว ฝนโปรยลงมาช้าๆหยดน้ำกระทบหลังคาวัดเก่าที่เงียบงัน เสียงระฆังวัดดังแผ่วเบาลอยไปกับสายลมเย็น กลิ่นธูปลอยอ้อยอิ่งในอากาศ ผู้คนเริ่มรวมตัวกันกลางลานวัด สายตาทุกคู่จับจ้องไปที่พระในผ้ากาสาวพัดสีเก่า พระรูปนั้นชื่อพระอาจารย์กันตะ ท่านเป็นที่เคารพของชาวบ้านมานาน แต่วันนี้บรรยากาศกลับต่างออกไป เสียงรถตำรวจดังใกล้เข้ามา ล้อบดกับพื้นกรวดเสียงเหล็กเสียดกันแสบหู เจ้าหน้าที่หลายคนเดินลงมาพร้อมใบหน้าแข็งกร้าว พระกันตะขอให้ท่านไปกับเรา เสียงนายตำรวจพูดดังชัด ฝูงชนเริ่มซุบซิบ หญิงชราที่ถือพวงมาลัยในมือเริ่มตัวสั่น เด็กเล็กๆจับมือแม่แน่นด้วยความกลัว พระกันตะไม่พูดอะไร ท่านเพียงยกมือไหว้เบาๆ แววตาท่านนิ่งสงบแต่แฝงด้วยความเศร้าลึก ตำรวจสองนายก้าวเข้ามาใกล้ มือของพวกเขาเอื้อมไปจับแขนของพระอย่างไม่ลังเล เสียงร้องจากชาวบ้านดังขึ้นพร้อมกัน อย่าทำแบบนั้นท่านไม่ได้ทำผิด แต่ไม่มีใครหยุดตำรวจได้ สายฝนเริ่มตกหนักขึ้น ผ้าจีวรสีเหลืองเริ่มเปียกแนบกับร่าง กล้องมือถือหลายเครื่องเริ่มบันทึกภาพ เสียงสะอื้นปนกับเสียงฝนและเสียงโห่ร้อง ในขณะเดียวกันแสงฟ้าและสว่างวาบเหนือเจดีย์ พระกันตะหันหน้ามองขึ้นฟ้า ริมฝีปากของท่านขยับเบาๆ เหมือนสวดบทมนต์บางอย่างที่ไม่มีใครเข้าใจ แล้วจู่ๆลมแรงพัดวูบเข้ามาในลานวัด กลีบดอกบัวปลิวกระจายไปทั่ว เสียงประตูไม้เก่าดังเอียดอย่างเย็นเยียบ ตำรวจที่จับแขนพระไว้สะดุ้งและชะงักไปชั่วครู่ สายตาทุกคู่เริ่มมองเห็นบางอย่างที่ไม่ปกติในเงามืดหลังพระอุโบสถ เสียงหนึ่งดังขึ้นจากในความมืดนั้น เสียงที่ไม่มีใครรู้ว่ามาจากไหน มันทำให้ทุกคนหยุดหายใจในวินาทีนั้น เสียงนั้นต่ำลึกและสั่นสะเทือนราวกับมาจากใต้ดิน อย่าล่วงเกินผู้ถือศีล ทุกคนในลานวัดนิ่งงัน แม้แต่เสียงฝนที่ตกกระหน่ำก็เหมือนเงียบลงไปชั่วขณะ สายตาทุกคู่หันไปยังพระอุโบสถเก่าแก่ ประตูไม้ที่เคยปิดสนิทกลับค่อยๆแง้มออกเอง ภายในมืดสนิทมีเพียงแสงฟ้าแลบส่องเข้ามาแวบหนึ่ง เห็นรูปหล่อพระพุทธเก่าที่แตกบิ่น มีเงาดำบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ข้างหลัง เสียงลมหายใจของคนในฝูงชนเริ่มดังระงม บางคนเริ่มถอยหลัง บางคนยกมือพนมสวดมนต์เบาๆ พระกันแต่ยังคงนิ่ง น้ำฝนไหลอาบแก้มของท่านแต่แววตาไม่สั่นไหว ตำรวจนายหนึ่งพยายามลากพระออกจากลาน แต่ทันใดนั้นเสียงเหมือนฟ้าผ่าดังขึ้นเหนือศีรษะ แสงสว่างวาบจนทุกคนต้องยกมือปิดตา กลิ่นไม่ของควันธูปปะทะเข้ากับจมูก เมื่อแสงจางลงตำรวจนายที่จับแขนพระไว้กลับยืนนิ่งตัวสั่น เกิดอะไรขึ้น เสียงผู้หญิงคนหนึ่งพูดเบาๆเธอมองเห็นที่ข้อมือของตำรวจมีรอยไม่เป็นรูปอักขระโบราณ เหมือนลวดลายยันที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ตำรวจอีกสองคนรีบเข้ามาช่วยแต่พอแตะตัวเพื่อน ร่างทั้งสามกลับทรุดลงพร้อมกัน พระกันตะก้าวถอยออกช้าๆท่านพนมมือมองไปยังพระอุโบสถ เสียงสายลมพัดแรงขึ้นเรื่อยๆใบไม้ปลิววนเป็นวงรอบตัวท่าน เหมือนมีกำลังบางอย่างคอยปกป้อง ชาวบ้านบางคนเริ่มร้องไห้ ชายวัยกลางคนพูดขึ้นว่าข้าเคยได้ยิน วัดนี้มีคำสาปเก่าแก่ ถ้าใครแตะต้องพระโดยไม่มีศรัทธาจะได้รับผลของกรรมทันที คำพูดนั้นทำให้ทุกคนขนลุก แม้แต่ตำรวจคนที่เหลือยังลังเลจะเข้าใกล้ หัวหน้าตำรวจจ้องมองพระกันตะ ท่านซ่อนอะไรไว้กันแน่เขาตะโกนถาม พระกันตะเงียบอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะตอบด้วยเสียงราบเรียบสิ่งที่ข้าซ่อนไม่ใช่ของข้าแต่เป็นของวัดนี้ ทันใดนั้นเสียงเหมือนลูกโซ่เหล็กกระทบกันจากใต้พื้นวัดดังขึ้น พื้นดินเริ่มสั่นไหวเบาๆเศษหินและธูปกระเด็นตกลงมา กล้องมือถือที่ถ่ายอยู่เริ่มสั่นจนภาพเบลอ ฝูงชนบางส่วนวิ่งหนีแต่หลายคนยังยืนดูด้วยความหวาดกลัว ประตูพระอุโบสถเปิดออกกว้างจนสุด กลิ่นเก่าชื้นของศพและธูปผสมกันลอยฟุ้ง ในเงามืดนั้นปรากฏรูปพระเก่าที่แตกหักครึ่งตัว แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนชะงักคือมันเริ่มขยับ เศษหินแตกออกทีละน้อยเผยให้เห็นรูปร่างของสิ่งบางอย่างภายใน พระกันตลับตาแน่น มือของท่านสั่นเล็กน้อย เสียงสวดมนต์โบราณหลุดออกจากริมฝีปาก เป็นภาษาที่ไม่มีใครเข้าใจ เสียงนั้นก้องสะท้อนทั่ววัด เหมือนมีร้อยเสียงสวดตามมาจากทุกมุม ฝูงชนบางคนทรุดลงกับพื้น บางคนปิดหูด้วยความกลัว แต่แสงบางอย่างเริ่มเปล่งออกจากร่างของพระกันตะ มันไม่ใช่แสงของมนุษย์ เป็นแสงขาวนวลที่ส่องขึ้นสู่ท้องฟ้า ส่องให้เห็นรูปเงาคล้ายพระพุทธองค์อยู่เหนือศีรษะของท่าน ตำรวจที่ยืนอยู่ข้างๆตะลึงจนพูดไม่ออก หัวหน้าตำรวจถอยหลังชนกำแพง ดวงตาเบิกกว้างเหงื่อไหลอาบแก้ม เขาหยิบวิทยุขึ้นมากดปุ่มแต่สัญญาณกลับหายไปหมด เสียงพระกันตะดังขึ้นอีกครั้ง ความจริงกำลังถูกเปิดเผยไม่มีใครหนีพ้นกรรมได้ ทุกคนในลานวัดเริ่มได้ยินเสียงกรีดร้องจากใต้พื้น เหมือนคนจำนวนมากร้องขอความเมตตา พื้นดินเริ่มแยกออกเป็นรอยแผ่นยาวกลางลาน กลิ่นไม่กลิ่นธูปและกลิ่นเน่าปะปนกันจนแทบหายใจไม่ออก ฟ้าแลบอีกครั้ง ภาพของพระกันตะในแสงสว่างนั้นดูไม่เหมือนมนุษย์อีกต่อไป จีวรปลิวไหวราวกับมีชีวิต แววตาของท่านสะท้อนแสงสีทองเจิดจ้า และในวินาทีนั้นเสียงบางอย่างดังขึ้นใต้เจดีย์โบราณ เสียงที่ไม่มีใครเคยได้ยินมาก่อนในชีวิต เสียงที่กำลังจะเปลี่ยนทุกอย่างในวัดแห่งนี้ไปตลอดกาล เสียงนั้นดังลึกและก้องสะท้อนมาจากใต้เจดีย์ เหมือนเสียงของใครหลายร้อยคนร้องประสานกัน บางเสียงสวดบางเสียงครวญบางเสียงเหมือนเรียกชื่อของพระกันตะ พื้นวัดสั่นสะเทือนจนต้นโพข้างลานวัดเริ่มโอนเอ็น ใบโพปลิวเกลื่อนกลางฝนที่ยังเทไม่หยุด หัวหน้าตำรวจพยายามตะโกนสั่งลูกน้องให้ถอย แต่เสียงของเขาแทบไม่ออกจากลำคอ เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นบีบไว้แน่น ลูกน้องอีกสองคนวิ่งไปที่รถแต่รถกลับไม่สตาร์ท เครื่องยนต์เงียบสนิทมีเพียงเสียงวิทยุที่ดังแทรกด้วยสัญญาณขาดหาย ฝูงชนเริ่มแตกตื่น บางคนร้องเรียกชื่อพระ บางคนคุกเข่าลงกับพื้นสวดมนต์ด้วยน้ำตา หญิงชราที่อยู่หน้าองค์พระใหญ่พูดด้วยเสียงสั่น ถึงเวลาแล้วคำทำนายมันกำลังเป็นจริง พระกันตะยังยืนนิ่ง มือของท่านยกขึ้นพนม แสงสีทองที่ออกจากร่างท่านเริ่มหมุนวนรอบตัว เมื่อแสงนั้นสัมผัสพื้นรอยแยกกลางลานวัดก็เริ่มเปล่งแสง แสงนั้นเหมือนเส้นสายพลังบางอย่างที่พุ่งตรงไปยังพระอุโบสถเก่า จากในความมืดหลังพระอุโบสถ มีร่างหนึ่งค่อยๆก้าวออกมา มันไม่ใช่คนแต่ก็ไม่ใช่เงา รูปร่างคล้ายพระพุทธรูปที่แตกร้าว แต่แววตากลับสว่างด้วยสีแดงเรือง ราวกับไฟจากนรก เสียงคนในฝูงชนกรีดร้อง เด็กบางคนร้องไห้จนแม่ต้องอุ้มหนี แต่หลายคนกลับจ้องมองด้วยความตกตะลึง พระกันตลับตาแน่น ท่านยังไม่หมดกรรมสินะ เสียงของท่านเบาแต่ชัดเจน เงาพระที่แตกนั้นก้าวเข้ามาทีละก้าว พื้นดินที่เหยียบกลายเป็นเถ้าถ่าน ทุกก้าวที่มันเดินเข้าใกล้เสียงสวดในอากาศยิ่งดังขึ้น เหมือนมีวิญญาณนับร้อยกำลังสวดมนต์จากอีกโลกหนึ่ง กลิ่นควันธูปเข้มข้นจนคนในลานวัดเริ่มไอและน้ำตาไหล หัวหน้าตำรวจหันมาทางพระกันตะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เขาตะโกนสุดเสียง พระกันตะเปิดตาช้าๆ ความจริงของวัดนี้ถูกฝังไว้หลายชั่วคน และวันนี้มันตื่นขึ้นมาแล้ว เมื่อสิ้นเสียงของท่าน ฟ้าแลบครั้งใหญ่ฉีกท้องฟ้าออกเป็นสองเส้น เสียงฟ้าร้องดังสนั่นราวกับภูเขาแตก เจดีย์เก่าเริ่มร้าวจากยอดลงมา เศษอิฐกระเด็นตกใส่พื้นเสียงดังตุบๆ ร่างพระเงาดำยังคงเดินต่อ แต่ทุกก้าวที่มันเดินผ่านดินกลับกลายเป็นเงา ในเงานั้นเห็นภาพคนมากมายกำลังกราบร้องขอ เป็นภาพของพระเก่าที่เคยอยู่ในวัดนี้มานาน บางองค์ร้องขอภัย บางองค์สวดภาวนาให้แสงแห่งเมตตา พระกันตะเริ่มสวดเสียงดังขึ้น ถ้อยคำโบราณดังสะเทือนหัวใจของทุกคนในลาน แม้ไม่เข้าใจความหมายแต่ทุกคำสวดนั้นทำให้ร่างพระเงาดำหยุดชะงัก แสงทองรอบตัวพระกันตะเริ่มขยายใหญ่ขึ้น มันหมุนวนเป็นวงกลมล้อมรอบทั้งพระและเงาดำ เสียงกรีดร้องดังออกมาจากเงานั้น เหมือนพันวิญญาณถูกเผาในเปลวไฟ คนในฝูงชนปิดหูบางคนทรุดลงกับพื้น หัวหน้าตำรวจมองภาพนั้นด้วยสายตาไม่เชื่อ นี่มันมนุษย์จะทำได้ยังไงกัน พระกันตะเอ่ยขึ้นเบาๆ มนุษย์ทำได้ทุกอย่างเมื่อใจมีศรัทธา จากนั้นท่านหลับตาและประนมมือเหนือศีรษะ ร่างของท่านเริ่มลอยขึ้นช้าๆ แสงสีทองพุ่งตรงจากร่างท่านขึ้นสู่ท้องฟ้า ฝนหยุดตกทันที ความเงียบปกคลุมทั่วลานวัด เหลือเพียงเสียงสายลมอ่อนๆพัดผ่าน เงาดำค่อยๆแตกสลายเป็นฝุ่น กลายเป็นละอองแสงจางๆลอยไปในอากาศ แต่ก่อนที่แสงทั้งหมดจะดับลง เสียงหนึ่งดังขึ้นเบาๆจากใต้พื้นเจดีย์ เสียงที่เหมือนเสียงคนกำลังร้องไห้ กรรมของข้ายังไม่หมด พื้นวัดเริ่มสั่นอีกครั้ง พระกันตะลืมตา สายตาของท่านมองลงสู่รอยแยกกลางลาน และในรอยนั้นมีเงาของบางสิ่งที่ยังไม่ถูกปลดปล่อยออกมา เงานั้นเคลื่อนไหวช้าๆใต้รอยแยก เหมือนบางสิ่งกำลังจะโผล่ขึ้นมาจากใต้ดิน เสียงครวญเบาๆดังขึ้นจากทุกทิศทาง ผู้คนที่ยังอยู่ในลานวัดเริ่มถอยห่าง บางคนล้มลงกับพื้นด้วยความกลัว บางคนสวดมนต์เสียงสั่น แต่ไม่มีใครกล้าหนีออกจากวัดนั้นอีก พระกันตะยืนนิ่งอยู่ตรงกลางลาน สายตาของท่านจับจ้องไปยังรอยแยก แสงสีทองรอบตัวเริ่มจางลง เหลือเพียงแสงอ่อนๆที่ส่องจากฝ่ามือของท่าน ลมเย็นพัดเข้ามาอีกระลอก กลิ่นดินชื้นและกลิ่นเน่าเก่าจากใต้พื้นค่อยๆแผ่ออกมา เสียงหัวเราะแผ่วเบาดังขึ้น เสียงหัวเราะนั้นแปลกประหลาด ฟังเหมือนเสียงชายชราแต่กลับสั่นสะเทือนราวกับเสียงกลอง ในที่สุดข้าก็ได้รับอิสรภาพ เสียงนั้นดังขึ้นจากรอยแยกโดยตรง ทุกคนในลานวัดแข็งค้าง แม้แต่หัวหน้าตำรวจก็ไม่กล้าขยับแม้แต่น้อย รอยแยกเริ่มขยายกว้างขึ้น เศษอิฐและดินไหลลงไปข้างในเหมือนถูกดูด ในเงามืดลึกนั้นปรากฏร่างบางอย่าง รูปร่างสูงใหญ่ผิวคล้ำราวกับถ่านหิน ดวงตาสีแดงลุกวาบเหมือนไฟ มันค่อยๆเงยหน้าขึ้นจากรอยแยก พระกันตลับตา เจ้าคือผู้ที่ถูกผนึกไว้เมื่อ100 ปีที่แล้ว ร่างนั้นหัวเราะอีกครั้ง ใช่ข้าอดีตเจ้าอาวาสของวัดนี้เอง เสียงของมันเต็มไปด้วยความแค้น ข้าถูกสาปเพราะข้าใช้พลังแห่งศรัทธาเพื่อสิ่งที่โลกไม่เข้าใจ เสียงลมหอบจากปากของมันพัดแรงจนฝุ่นฟุ้งทั่วลาน ผู้คนต้องยกมือบังหน้า พระกันตะยังคงไม่ขยับ เจ้าผิดเพราะใช้ศรัทธาเพื่อสนองอัตตา ศรัทธาที่ไร้เมตตาย่อมกลายเป็นไฟเผาตัวเอง ดวงตาแดงของร่างนั้นวาวโรจน์ เจ้ากล้าสั่งสอนข้าทั้งที่เจ้าก็ถือผ้ากาสาวพัสเหมือนกันงั้นหรือ มันเหวี่ยงมือขึ้น พื้นดินแตกกระจายรอบลาน ต้นโพใหญ่ถูกแรงลมฉีกจนใบปลิวเกลื่อน เสียงกรีดร้องของผู้คนดังสนั่น แต่พระกันตะยังคงยืนนิ่ง มือของท่านค่อยๆยกขึ้นพนมเหนือศีรษะ และสวดบทมนต์โบราณด้วยเสียงหนักแน่น แสงสีทองเริ่มเปล่งขึ้นจากร่างท่านอีกครั้ง รอบตัวท่านปรากฏสัญลักษณ์โบราณลอยอยู่กลางอากาศ แต่ละสัญลักษณ์หมุนช้าๆราวกับมีชีวิต เงาดำที่ออกมาจากรอยแยกเริ่มดิ้น เสียงคำรามดังจนพื้นสั่นสะเทือน ศรัทธาไม่อาจกักขังข้าได้อีกต่อไป ร่างนั้นตะโกนสุดเสียง แต่พระกันตะพูดช้าๆไม่ใช่ศรัทธาที่กักเจ้าไว้แต่เป็นกรรมของเจ้าเอง ทันทีที่ท่านกล่าวจบ แสงรอบตัวท่านขยายใหญ่จนปกคลุมทั้งลานวัด ทุกอย่างกลายเป็นสีทองสว่างจ้า ผู้คนปิดตาไว้แน่น เสียงฟ้าผ่าดังขึ้นอีกครั้ง จากนั้นทุกอย่างก็เงียบลง เมื่อแสงค่อยๆจางหาย พื้นลานวัดกลับมาสงบ ไม่มีรอยแยกไม่มีร่างดำไม่มีเสียงครวญใดๆแต่พระกันตะหายไป จีวรของท่านตกอยู่กลางลาน พวงมาลัยที่หญิงชราเคยถือไว้ร่วงลงข้างๆหัวหน้าตำรวจค่อยๆเดินเข้าไปหยิบจีวรขึ้น มือของเขาสั่นเขามองไปรอบๆวัดที่เงียบงัน ทุกอย่างจบแล้วหรือ ทันใดนั้นลมเย็นพัดผ่านใบหน้าเขา เสียงสวดเบาๆดังขึ้นจากในพระอุโบสถ เสียงนั้นคล้ายเสียงของพระกันตะ แต่แผ่วเบาและเศร้าลึก เหมือนเสียงที่มาจากอีกภพหนึ่ง หัวหน้าตำรวจหันไปมอง และเห็นเงาของพระในผ้ากสาวพัสเดินเข้าไปในพระอุโบสถ เงานั้นไม่ทิ้งรอยเท้าไว้บนพื้น ก่อนจะค่อยๆจางหายไปพร้อมกับเสียงสวดสุดท้าย ฝูงชนเริ่มคุกเข่าลง บางคนร้องไห้บางคนพนมมือไหว้ เม็ดฝนเม็ดสุดท้ายตกลงบนจีวรสีทอง แสงอาทิตย์แรกของวันใหม่เริ่มส่องลอดผ่านกลีบเมฆ ลงบนพระพุทธรูปเก่าในวิหาร และในเงาแสงนั้นมีภาพของพระกันตะยืนยิ้มอยู่เงียบๆก่อนจะหายไปอย่างช้าๆราวกับไม่เคยมีอยู่ในโลกนี้เลย หลังจากเงาของพระกันตะจางหายไปในแสงอาทิตย์ ความเงียบปกคลุมทั่วลานวัดอีกครั้ง ผู้คนยังคงคุกเข่าบางคนสวดมนต์ต่อด้วยเสียงสั่น บางคนเพียงก้มกราบกับพื้นโดยไม่กล้าเงยหน้า เสียงระฆังเก่าบนหอระฆังดังขึ้นเองช้าๆ แก๊งแก๊ง เสียงนั้นดังยาวและสะเทือนใจราวกับวัดกำลังไว้อาลัยให้ใครบางคน หัวหน้าตำรวจยืนเงียบ สายตาเขามองจีวรในมือที่ยังชุ่มน้ำฝน จู่ๆลมพัดแรงจากด้านหลัง เขารีบหันไปเห็นกระดาษเก่าแผ่นหนึ่งปลิวตกจากหลังคาวิหาร เขาเดินเข้าไปหยิบขึ้นมา บนกระดาษมีอักษรโบราณจางจนแทบอ่านไม่ออก แต่ตรงกลางมีคำที่อ่านชัดเจนเพียงคำเดียว คำว่ากรรม เขาขมวดคิ้ว ในขณะนั้นเองเสียงของหญิงชราดังขึ้นจากข้างหลัง หลวงพ่อกันตะท่านกลับมาชำระกรรมของคนในวัดนี้แล้ว หญิงชราพูดช้าๆน้ำเสียงแผ่วแต่มั่นคง หัวหน้าตำรวจหันไปมองเห็นนางน้ำตาคลอ ตอนข้ายังเด็กข้าเคยได้ยินเรื่องเล่าว่าวัดนี้เคยมีอาจารย์ใหญ่ใช้เวทมนต์เรียกดวงวิญญาณมาปกป้องสมบัติในเจดีย์แต่กลับกลายเป็นว่าคำสาปนั้นกลืนกินผู้สร้างมันเอง เธอหยุดหายใจลึก และหลวงพ่อกันตะคือคนที่ถูกส่งมาแก้คำสาปนั้น คำพูดของนางทำให้หัวหน้าตำรวจนิ่งไป เขามองไปยังเจดีย์เก่าที่ตอนนี้สงบนิ่งเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่รอยร้าวเล็กๆยังปรากฏอยู่บนพื้น แสงแดดส่องกระทบตรงนั้นทำให้เห็นเงาสีทองบางเบาไหวอยู่ข้างใต้ หัวหน้าตำรวจเดินเข้าไปช้าๆ ทุกย่างก้าวของเขาดังก้องในความเงียบ เมื่อถึงหน้าพระอุโบสถเขาเห็นภาพวาดบนผนังที่ถูกปิดทับด้วยฝุ่น เขาใช้มือลูบออกและค่อยๆเห็นภาพชัดขึ้น เป็นภาพพระสององค์ยืนอยู่ตรงข้ามกัน องค์หนึ่งเปล่งแสงสีทองอีกองค์อยู่ในเงาดำ ตรงกลางมีแสงสว่างแตกออกเหมือนการปลดปล่อย หัวหน้าตำรวจรู้สึกขนลุก นี่มันคือเรื่องที่เกิดขึ้นวันนี้ เขาพึมพำ เสียงหญิงชราตอบเบาๆจากข้างหลัง ทุกสิ่งเคยเกิดขึ้นแล้วและจะเกิดขึ้นอีก คำพูดนั้นทำให้เขาหันกลับมามอง แต่หญิงชราหายไป มีเพียงรอยเท้าเล็กๆที่เปียกฝนจางหายไปบนพื้น หัวใจของเขาเริ่มเต้นแรงขึ้น ความรู้สึกเย็นวาบไหลผ่านต้นคอ เหมือนมีใครยืนอยู่ข้างหลัง เขาหันกลับไปช้าๆ ในเงามืดของพระอุโบสถเขาเห็นเงาคนในผ้ากาสาวพัส ยืนอยู่ตรงมุม เงานั้นไม่เคลื่อนไหวไม่พูดไม่หายใจ แต่ดวงตากลับเปล่งแสงสีทองจางๆ หัวหน้าตำรวจถอยหลังไปสองก้าว แสงนั้นค่อยๆจางลง และเมื่อเขากระพริบตาเงานั้นก็หายไป ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ของเขาดังขึ้น สัญญาณกลับมาอีกครั้งหลังจากหายไปตั้งแต่เช้า เขารีบรับสาย เสียงจากปลายสายคือเสียงลูกน้อง หัวหน้า กล้องทุกตัวที่ถ่ายไว้หายหมดเลยครับ หมายถึงยังไง หัวหน้าตำรวจถามเสียงแข็ง คลิปที่ถ่ายตอนจับพระกันตะเหลือแต่ภาพว่างเปล่าไม่มีเสียงไม่มีเงาเลยครับ หัวหน้าตำรวจเงียบ เขามองไปทั่ววัด อากาศนิ่งสนิทไม่มีแม้แต่เสียงนก ราวกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อครู่ไม่เคยมีอยู่จริง แต่เมื่อเขาเดินออกจากลานวัด สายตาเขาเหลือบเห็นรูปถ่ายเก่าที่ติดอยู่ข้างศาลา ในภาพนั้นคือกลุ่มพระหลายรูปยืนถ่ายร่วมกัน แต่สิ่งที่ทำให้เขาหยุดหายใจคือพระรูปหนึ่งในภาพ คือพระกันตะ และด้านล่างของภาพเขียนวันที่ไว้ชัดเจน พุทธศักราช 2479 80 กว่าปีก่อนหน้านี้ หัวหน้าตำรวจยืนนิ่ง มือของเขาสั่นเล็กน้อย เขามองภาพนั้นอีกครั้ง และสังเกตเห็นบางอย่างตรงมุมล่างของภาพ เงาดำรูปคนยืนอยู่ข้างหลังพระกันตะ เงานั้นมีดวงตาสีแดงเรือง เหมือนกับสิ่งที่โผล่จากรอยแยกเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อน เสียงลมพัดผ่านใบโพดัง สู้ หัวหน้าตำรวจค่อยๆวางรูปถ่ายกลับที่เดิม เขาหันหลังเดินออกจากวัด แต่ก่อนจะข้ามประตูเขาได้ยินเสียงระฆังดังขึ้นอีกครั้ง แก๊งแก๊ง เสียงนั้นดังเพียงสองครั้งแล้วเงียบ เขาหยุดอยู่ตรงประตู หันกลับไปมองลานวัดที่ตอนนี้สงบเงียบ แดดยามเย็นส่องผ่านต้นโพ เงาของพระพุทธรูปทอดยาวไปจนถึงประตูทางออก ในเงานั้นเหมือนมีร่างพระกันตะยืนอยู่ ยิ้มบางๆเหมือนจะบอกลา หัวหน้าตำรวจยกมือไหว้ สายลมพัดเบาๆเหมือนคำตอบจากสิ่งที่มองไม่เห็น เขาก้าวออกจากวัด และเมื่อประตูไม้ปิดลงเองอย่างช้าๆ เสียงหนึ่งดังแผ่วจากในวัด สัจจะจะคงอยู่แต่กรรมจะกลับมาเสมอ และหลังจากวันนั้น ไม่มีใครกล้าเข้าไปในวัดนั้นอีกเลย จนกระทั่งค่ำคืนหนึ่งหลายเดือนต่อมา แสงสีทองอ่อนๆกลับปรากฏขึ้นเหนือเจดีย์อีกครั้ง พร้อมเสียงสวดมนต์เบาๆที่ลอยมากับสายลมในยามดึก รุ่งอรุณวันถัดมา แสงแรกของดวงอาทิตย์ส่องผ่านยอดเจดีย์เก่า ละอองหมอกลอยต่ำปกคลุมทั่วลานวัด เงียบสงบเหมือนทุกสิ่งกลับสู่ที่เดิม ไม่มีรอยแยกไม่มีเสียงสวดไม่มีฝนตกอีกต่อไป เสียงนกเริ่มขับขาน แสงแดดอ่อนๆทาบลงบนผืนดินที่ยังชื้น หัวหน้าตำรวจกลับมาที่วัดอีกครั้ง ในมือของเขามีดอกบัวขาวเพียงดอกเดียว เขาวางมันลงตรงกลางลาน ตรงจุดที่พระกันตะเคยยืน หลวงพ่อถ้าท่านยังอยู่ได้โปรดให้ข้ารู้ว่าทุกอย่างจบแล้วจริงๆ เขาพูดช้าๆด้วยน้ำเสียงสั่น สายลมพัดผ่านเบาๆ กลีบดอกบัวขยับไหวเล็กน้อย และในวินาทีนั้นเขาได้ยินเสียงระฆังดังเพียงหนึ่งครั้ง แก๊ง เสียงนั้นไม่ดังมากแต่ชัดเจนพอที่จะทำให้เขาน้ำตาซึม หัวหน้าตำรวจยกมือไหว้ เขารู้ในใจพระกันตะไม่จากไปไหน เพียงแต่หลวงพ่อกลับสู่ที่ของท่าน กลับสู่ความสงบที่แท้จริง เขามองรอบวัดเป็นครั้งสุดท้าย พระอุโบสถเก่าดูสว่างขึ้นกว่าที่เคย กลิ่นธูปหอมอ่อนๆลอยมาตามลม เหมือนใครเพิ่งจุดไว้เพื่อส่งพรให้ใครสักคน ก่อนก้าวออกจากประตูวัด หัวหน้าตำรวจเหลือบมองป้ายไม้เก่าที่แขวนอยู่ข้างทาง อักษรโบราณบนป้ายค่อยๆชัดขึ้นเมื่อแสงแดดตกกระทบ ศรัทธาแท้ย่อมเหนือคำสาปใดๆ เขายิ้มบางๆ หัวใจเบาเหมือนยกภูเขาออกจากอก ก้าวออกจากวัดไปพร้อมแสงเช้า ปล่อยให้ความสงบปกคลุมทุกสิ่ง วัดเก่าแห่งนั้นยังคงยืนอยู่ ไม่มีใครได้ยินเสียงสวดอีก แต่ในบางคืนที่ลมพัดแรง ผู้คนในหมู่บ้านยังคงเล่ากันว่า เสียงระฆังของหลวงพ่อกันตะ ยังคงดังก้องอยู่ในสายลม เป็นสัญญาณแห่งศรัทธา ที่ไม่เคยดับสูญไปจากโลกนี้เลย